ทรงดำรงเครื่อง โดยการที่องค์เรียบร้อยสม่ำเสมอ ทุกท่านได้ร่วมใจกันในการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระองค์ท่าน
ปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สระนังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสระนังคัจฉามิสระนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมณีวาทา เว ระมณี นิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
วิปัตติ
พุทธังสรณังคัจฉามิตติยะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสเสวะเต
ธน
Suddhasīladiṭṭhino. Namo namo ลามปภาเวนะ วิคัจฉันตุ upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu.
นะครับ ถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์สดับปกรณ์ครับ ต่อจากนั้น นะครับ
9 ลูก
ของคณะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตรงหน้า พระหัตถ์
มาได้หรอนะ
วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระเจ้า นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ศาล ทหาร ตำรวจ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ต่างร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่ง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และจดจารึกไว้ในดวงใจอย่างมิเสื่อมคลาย 70 กว่าปีแห่งการครองราชย์ เป็นที่ประจักษ์ชัด แก่ปวงประชาว่า ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อทำนุบำรุง อาณาประชาราษฎร์ สร้างความผาสุกร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมืองหล่อเลี้ยงทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินไทย หลักในการดำเนินชีวิตทั้งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระบรมราโชวาท และพระราชดำรัส ที่ทรงพระราชทานในโอกาสต่างๆได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ให้ทุกฝ่ายยึดถือปฏิบัติ ทั้งเป็นแนวทางสำคัญ ที่เป็นภูมิคุ้มกันให้ประสบนิกร สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง
หมด แถว ตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตรงหน้า ไว้หัด ยกอก อึบ มือลง ถอดหมวก นั่ง ประนมมือ ถวายบังคมคำรบหนึ่ง อึบ อึบ คำรบสาม มือลง ยึดหมวก หมดลุก สวมหมวก ทั้งหมดแถว ตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตรงหน้า ไว้หัด ยกอก อึก มือลง
เรียนเชิญหน่วยงานต่อไปนะคะ